ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพ้อกับลูกอีสานเหนือเร่เหมือนเดิมนะครับ นี่พามาเกี่ยวข้าวครับนี่ กาดเกี่ยวข้าวให้น้านะครับ เนี่ยเดี๋ยวพามาเกี่ยวเนี่ยรถเกี่ยวลงเลยครับ เดี๋ยวรถเกี่ยวเกี่ยวนะครับมื้อนี้บ่ได้เอาคนเกี่ยวดอก มีเวลาอากาศเมื่อเกี่ยวไปแล้วก็มี ครับบรรยากาศบนทุ่งนา นี่พ่อนปลาครับนี่ปลาข่อน บวกปลาปลาน้อยปลาข่อนน้ำแห้งเบิดเลย ปลาลดเอา โอ้ปลาลดพุ่นนะ คอพุ่นนะเอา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  ปลาข่อนนะครับพี่น้องหุ่นหุ่นเอา
โอ้
เอาเอาไปมาครับ
แป้ง
แป้งก็แป้ง
อ้าวอ้าวอ้าว แป้ง
อืม ปลาจะแป้ง โอ้มีอีกบ่เนาะ ยังหาเบิ่งดีๆบ่ทีนี้โอ้
หาเบิ่งดีๆ
เก็บเก็บ
คุณอะเขาล่มเลย
เอาล่มพอพูดได้โอ้พอสาดมาแบกเอาละมั้งเนี่ย เก็บปลาดุกหน่อย
มีอีกบ่นะพ่อ
แหมปลาค่อหน่อย เก็บมันตายเบิดถ้าบ่มามื้อนี้ตายเบิดเลยเดี๋ยวนี้
พ่อตกบ่
นี่ดิ ตกไว้นี่นี่
มีอีกบ่
ปลาลด
ข้างในอีกพ่อ
ปลาดุก
ข้างในอีกข้างในอีก
อีกโอ้ยโอ้ย
แต่มันมีเข่าเคียง
ไว้เด้อ
พ่อข้างนั้นนั่นบ่เดียวต่อ
นะครับ ติดตามไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
เรื่องเดียวก็เถอะนะ จบจบจบ
ปลาเขา
อ่ะบอกแล้วมันมานะคนอื่น
ปลาเขาปลามัน
พ่อได้เถอะ
รอบๆครับ เดี๋ยวสิได้ย่างหาเบิ่งบวกปลาจักหน่อยบ่เนาะครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปนำกันเด้อไปเบิ่งเรื่อยๆ
พ่อกับแม่กำลังมา พ่อ
อ้าววันนี้มาพ้ออีกพี่น้องบวกปลาแข็ง
มาจะเตะเกียวนะ
ปลาข่อน
เกี่ยวไข่เอง
แห้งอ่ะสิตายเบิด
คุณน่ะปลาดุกอะว่ามึงขึ้นเออ
ปลาดุก พอโอ้ย พอ โอ้โห โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
พอแล้วปึ๊บปึ๊บ แล้วก็น้ำแห้งนี้นะ ปลา ปลาไผ่เด็ด แดงโห
เอาเอาเฮ็ดเป็นกับไปลงไปไป
ไปพี่น้องไปเบิ่ง เป็นจังได
เอาเอามาได้เปิด
นั่ง
มันมันไปไปทางพี่
พ่อไปลองฟังอะไรดิ
โอ้ยไม่ติด
มึง
มีพ่อ
เออ คือน้ำผุดเขาผุน
มันขึ้นไปทางฝุ่น
มันขึ้นตื้น
โอ้ยน้ำมันหลายนี่
น้ำมันไหลเลยว่าแม่บ้านอยู่น้ำมันไหลทั้งนั้นจดแจ๊จดแจ๊มา เอามันพอได้ดอกมันน่ะ
คุณน่ะ ตัวอย่างบนโลกดิ้นดิ้น
น้ำมันไหล ต้องรอให้มันน้ำหมด
ยังเกี่ยวเหยียบที่ขึ้นมาหมดแล้ว
แม่มันออกมาจากแม่เมื่อกี้ แม่มันออกมา
ใช่ไหม
ไปครับ สองสามตัว
อืม แม่มันมาออกหาแม่ตัวนึง
มันบอกอะมันอยู่ในนี่แหละมันอยู่ในน้ำ
บอกมันออกมา
พอน้อยที่พอน้อยถ้าว่าน้อยจนว่าจะจับบ่ถือ
ไปปล่อยสะ
อืมบ่เข้ามือเลย
หน่อยดีเดี๋ยวมันคือว่าเท่าหน่อยก็หน่อยเด้หน่อยก็นิ้วก้อยผู้ได้ด้วยเนี่ย ปลาดุกคือกัน
จับ จับจนว่ามือลิ้นๆเว้ย
ไปไปไป
นี่หลาย
มึงบังมองน้ำคุณเพี่ย
นี่ก็น้ำขึ้น
ไป เราพุ่งไปเรื่อยๆ
ขึ้นมาคือจังบ่งามปานใดเนาะบัดบัดสิอัน
อ้าวเฮ้
เฮ้แปลงมาเร็ว แปลงมาให้ปูเร็วปูได้นี่
เจอบักเอฟเลยบุญ
ใส่ปูเออนี่ไอ้ปูใส่ปู
เอาไป
อืม
บักเอฟเลยบักเอฟ
ไอ้ ของแท้ดิปูน่ะของแซ่บเนาะ ของดีมีหน่อย
เป็นอย่างขี่บ่
เอาบักลามาจับได้บ่
เอามือนี่ก็
จับไปใส่กระปุกได้บ่
นั่น
จับไม่ได้เพราะยามันหนีบ
น้ำคุณต้นนี้มึง หาเขา
เขาเป็นยุบยิบยุบยิบอยู่นะ
หาเขาผุดเขางามงามพี่น้อง
กระโหลดกระโหลดไปกำบักแกงแก่นะ
นั่นไง
ตอดนะปลาหลายแต่ปลาดุกนะเอางูเอามาใส่ปูนน่ะนะแม่จะไปงมหมองงมปอก
นี่ก็มีมันเกิด ปลาอย่าง
ได้บอกว่าให้กินไม่กินกิน
อืมโคตรน้อย
หามองน้ำหลายๆจ้ะแม่ ครับ พ่อหามองน้ำหลายๆก็นี่ต่อ
ครับ แล้วรถ
ปลายังปลายัง
โอ้
ไปไหมเนี่ย
โอ้
ดูบวกกันหน่อยว่าตัวไอ้แจ๊ตัวไหนปลา
ช่วยกันจับดิ
มีปลาตัวถ้าน้ำไหลแท้ก็ไม่เห็น ตัวมันจับยากเดี๋ยวรถเกี่ยวเหยียบขึ้น
บัว เห็นมันอ่ะ
เอ๊ะมันมึงดู ไม่เห็นครับอืมเห็นแค่นี้
โอ้ยหูจักอยากได้ คนอหย่างหูจักคน
พ่อมึงเนี่ยพ่อ
เลยครับ ปัดหูจะอ้วนปลา อยู่ในหู
อยู่ในหู โตเลย
จักตัวแล้วครับ
หลายโต ได้บ่ครับ โอ้ปลาดุก
โอ้ยปลาดุกเลยครับโอ้ย
เนี่ยปลาดุก
ดุกน้อยดุกไปไง
ปลาดุกง่าย
ดุกน้อย
สมือนี่แหละ
ปลาดุกน้อยตัวบักไง ไอ้มาเบิ่งกันต้นพุ่นนี่บกบ่ต้นพุ่น ปีไก่ไม่บกเด้
นี่
มีบ่มันหล่นบ่
บนทำคุณนะพ่อ
ก็สิมี
มีปูบ่
ต้องไปเบิ่งบวกไม่อีก ตำบักฮุงนะครับบัดนี้ตำบักฮุง
ไปตายอย่างเดียว
ตำบักฮุงกินเที่ยงบัดนี้
เอ็มพ่อบอกให้บอก
เฮ้ย
บอก
อืมเอาเด้อพี่น้องโอ้ยกินข้าวกัน
แซ่บๆตอนแซ่บๆ
สวัสดีจ้า
นี่ครับพี่น้อง เกี่ยวเขารถเกี่ยวกับเกี่ยววุ่นวุ่นอยู่ข้างหลังพุ่นน่ะเนาะครับ เกี่ยวเขานี่แหละ มาเฮ็ดอาหารตำหุงกิน อยู่น้าเนาะครับ บรรยากาศก็ดี กินแล้วก็สิได้เบิ่งรถเกี่ยวเกี่ยวเขานะครับ
น้ำลายแตกพี่น้องหิวข้าว
ปลาดุก หัวเข่าสั้นไปแล้ว
สดสิมาฮอด
ปลาดุกก็ย่างมาจากบ้านหมดนะครับไม่ได้ย่างกูนี่ดอก มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เออ แซ่บแท้ว่ะ
อืม อืมผู้ใด ผู้กรอบแบบ
กินอยู่เถียงนาเราแหล้ว
อืม ปลาดุกบ่ได้อุ่นจังหน่อยเนาะ
มาเลยพี่น้อง หิวข้าวแฮง
อืม เจียวเจียวเจียวพุ่นนะครับข้างหลังพุ่นละเจียว
วุ่นๆอยู่
เจียวอีกเจ้าหนึงอยู่ เจ้านี่ที่ไหนลง กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนครับ ไม่ได้กินข้าวแล้วก็จะได้ลงต่อนะครับ
มาพี่น้องตำบักหุ่งใส่เที่ยงใส่บ่าย เจ้าเก่าเดี๋ยวจะพาเก็บปลาข่อนสิมีปลาข่อนบ่พี่น้อง
นี่เด้ให้นั่นปลาขอนปลาขอนหน่อย ปลาคอหน่อยปลาเข็งหน่อยครับ
มีหอดปลาดุกพี่น้อง
ปลารสพุ่นละ
อืม
ยังมาจากไหนปลารส
ปลารสก็มี โอ้ยมาเด้อพี่น้องเลย
อืม มันแซ่บด้วยหิวเขาบุ่เนี่ย
มีขอจนสั้นพี่น้อง
อย่างปลาดุกตำบักหุ่งกินอยุทงพอดีต้มปลาบ่ต้มบ่ทันนะครับร้อนแห้งหิวแห้งแล้ว กินก่อนเลย
หิวไปหิวพี่น้อง ว่าสิย่างเลาะเก็บผักบุ้งกับบ่ได้เนาะฟ้าวหิวแฮง <laughs> ยัน
เอารถเกี่ยวเกี่ยวเลยครับ ไม่ได้เอามือบ่มีเวลาว่างยากทำงาน ผู้เป็นว่างเหมือนกับรถเออคนเกี่ยวกับมีครับข้างข้างๆกันนะครับ ข้างหลังเนี่ยเกี่ยวได้ถึงเรือนในไทยหรอ
โอ้ย ครับ
เขาเนาะ เนี่ยใส่กับขวาแข่งกันเสียเนาะ ใส่กับข้างขวาเนี่ย สวนกันนะ ไปดู
แม่นจะอิ่มจิพี่น้องคือเผ็ด กินที่แรกคือแซ่บแฮงแซ่บ
อืม ความซะ
อืม
อืม
หอมไม่เหลือต่ำห้องอ๋อมันอืม
เนี่ยบ่ อืม เนี่ย โอ้ยเอา
เอาแฮงพี่น้อง
เอาได้พี่น้องมื้อนี่มันบ่แดดเด้นี่บ่ายยังบ่แดดจะเอาเอาเป็นสีเอาเอา คิดจังฮ้อนกันเอา
ตำบักหุ่งกับเผ็ด อากาศก็เอ้าพี่น้อง เข้ากันไปเบิด
อืม อืมอืมกรอบไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาเจ้าโดนแล้วมันดูไม่มีคงกรอบไง
พ่อกับแม่มาเฮ็ดไว้พี่น้องนะน่ะลูกถามไม่เจียวอย่างเดียว
ใช้ปู ปู
เพิ่นขึ้นดังบนนี้เลย ขวากับไส้พี่น้อง
ขวกับใจเนาะเครื่องของเสือ อากาศก็เอาไปที่นี่ ไงตกเด้อเกี่ยวเขาแล้วกันเด้อไปตก อืมสงสัยแล้วแล้ว น้องของเขาได้บัตรเนี่ย มันก็สิเอาอีกนะครับเดี๋ยวสิ ถ่ายชมบรรยากาศตอนเกี่ยวกับไห่เบิ้งให้นะครับพี่น้องกินข้าวครับ เดี๋ยวจะเริ่มจะอิ่มแล้วก็จะอิ่มละ เบิ้งรถเกี่ยวครับไปเบิ้งเริ่มแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาลง
รถสิ ลงแล้วพี่น้อง
ให้นี่ต่อครับ
ขังกันเพิ่นแล้วแล้วจ้ะ
นี่ครับ อืม ไม่เห็นหรอก ครับ มันก็จะเป็น เกี่ยวพอเสียรถเกี่ยวเบิ้งแล้วมันขีดมาแล้ว เอาครับของนี่ก็รอเบิ่งติดตามเบิ่งเนี่ยนะครับพี่น้อง
ลากมาแบบนี้งาน
บรรยากาศนั่งรอรถเกี่ยว
เขาเดี๋ยวไว้ใส่ทำกอง
เกี่ยวจะในลง
บ่มีรถลากอีกบ่แม่
บ่ยากดอก เกี่ยวเอา
เกี่ยวแล้วมันขี้ขันโกยขึ้น โกยขึ้นแล้วสวงปัดสวงหมดเนี่ย
โอ้ยหลายๆคนก็
ไปครับไปลงแล้วรถเกี่ยวพอจะได้คิวอ่ะเก็บคำเลยครับ รอโดนพักหนึ่งหลายเจ้าหลายคนเกี่ยวนะครับ เริ่มลงแล้ว
การรองร้อง
อ่าบัดนี้เกี่ยวจนค่ำแล้วเด้อบาทเท่นี่ เริ่มค่ำแล้วตะเวนเริ่มสิตกดินแล้วสิได้จักทุ่มบุมื้อนี้ เว้นสิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้กลับบ้านจักโมงบ่รู้จักทุ่มบ่นี่ ครับ แล้วแล้วก็ต้องแล้วล่ะบ่แล้วก็ต้องแล้วมื้อนี้ อยู่ไกลนะครับมาเฮ็ดอยู่ไกลอยู่ โอ้ตะเวนตกดินแล้ว กินข้าวแลงอยู่ทงเลยนะครับมื้อนี้เบิ่งแล้วไฟก็ยังบ่มีจะได้เตรียมหยังอยู่ เอาตามมือนะพี่น้อง โอ้ยจนค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยมืดแล้วนี่ บ่แล้ว <laughs> รุ่นไปนำกันตอนที่แล้วจักทุ่มมื้อนี้ เวลากำลังสิเอาข้าวมาเทก่อนนะครับ ไอ้เทจะเห็นคือได้เบิ่งเขาฝาท้ายนะพ่อเบิ่งหม่องกันดีนะ ให้เราเทให้เราเทเลยเทเลย นี่เนาะพี่น้องค่ำมืด ยังกับบ่เห็นหรอก บ่เอากับบ่เกี่ยวกับบ่ได้เนาะครับ รถล้อขนอยู่ สิเอากลับไปบ้านก่อนนะไปตากฝากร้านเพิ่นตากก่อนนะครับ อืม นี่ครับ ก็เอาขนไปไกลเติบด้วยนะครับ เนี่ยรถหน้ารถลุงเรามาขนซอยครับผม คำมืด เราบ่เกี่ยวมือนี่ตอนแรงกับบ่ได้มืออื่นคิ้วเพิ่นบ่ว่างแล้วเพิ่นก็ บ่ได้มาให้นะครับหลายร้อยกับหลายมือเขาก็สิแก่ก่อนเนาะครับ มันสิง้อมก่อนแล้วเขาเลยได้เอาเลย คำกับคำ
โอ้ บ่ดำดอกบ่ดำ
ไม่ตากอีกระวังนู่นเออระวังอันนั้น นี่ครับ ซอยกัน หลายๆคนนะครับ ป้าทั้งลุงพี่น้องมาซอยกันหลายๆคน มันคำแล้ว
เอาไปถึงเครื่อง
ได้หลายเติบอยู่เนี่ยแล้วก็ของลุงอีกก็ที่พอดีละครับแล้วก็ของน้าซอยอีกก็ที่พอดี
ใจขาง
<laughs> ครับ <laughs> พอดีเลยเนี่ย เอาแค่กระบะได้แล้วไม่ต้องให้มันนั่น อ่ะเดี๋ยวมาติดตามบ้างนะพี่น้องไปน้ำกันเลยจนค่ำผลละมือนี่ครับ
ตันหมดเลย
เอาอะ
อุ้มแล้วตันหมดเลย
อุ้มนี่ตันตันหนึ่งหมดแล้วสองเกียร์หนึ่ง
เออเกียร์
หมอจะได้บอกเพื่อนไปแล้วไปอันนั้นเพื่อนเพื่อนบอกใครบอก ให้ถามเพื่อน เกียร์หนึ่งอ๋อ
ได้เกียร์
เขาจะหูจังนวลนวลพร้อมกัน
ขายเด้อเด็กๆเด้อเข่าขายเด้อ ครับมาซอยกันโอ้ยเมื่อยฮ้อน ครับมื้อนี้ก็ใช้ในอากาศเย็นๆอยู่นะครับ เกี่ยวหน่อย ไปเรื่อยๆที่ฮอดยักทุ่มเนาะนี่ก็ ทุ่มกว่าแล้ว ฮอดบ้านยักทุ่ม เอาจะได้กินนะพี่น้อง ไปเบิ่งไปน้ำกันเนาะครับ
ถึงบ้านแล้วพี่น้องมาตากข้าว จ้ะ
ตากกินแล้วก็เทศข้าวหลามกินตะบัดนี่ ไปเฮ็ดข้าวหลาม ตั้งเมื่อกี้ได้ได้เกียนบ่
จำอะไรกัน ไปลองใส่ทีมันจะเป็นใบ
อ๋อ อ๋อไปหักที่หลังเหรอ
ไปหักรถออกอีก
แต่ว่าเพิ่นว่าอุ้มเพิ่นว่าอุ้มเกียนนะรู้มันบ่ เพิ่นว่าเกียนเนาะอุ้มนี่เนาะเต็มอุ้มพอดีเพิ่นว่าเกียน
เออเพิ่นก็มาเขียน
หน่อยเดียวกัน
ครับบัดนี้ มันขึ้นลงมาเบิดมาดึกเลยมาลงตอนเช้านะครับมื้อ ซ้ำนี่แหละมาตอนเช้า คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลูกอีสานเหนือเลยนะครับผมสวัสดีครับ
มันจะไปซื้อเขาตลาดไม่ไหว